ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
อยู่ในวัยละอ่อนแต่ไม่ไหวเนี่ยนะเนาะ
มาดูนะคะเอฟ
ไม่คัดนะพี่น้อง
ซี นะคะ
เออ นี่นะ
โอ้
โอ้
ลุ้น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 
โอ้
เป็นเท่าไหร่
เออบังขลามมาหลายบังแล้ว
โอ้ยเนาะ
บางนี่คือใหญ่แท่น
เดี๋ยวลุงพันธุ์ก็ตัดไอ้นี่ มีอยากลำใหญ่นะ เนี่ยลุงพันธุ์จะตัดแค่นี้เขาลำใหญ่
อ๋อ
ได้แล้วก็บังหน่อยบังขลามแหม่ สั่นจิดิดอยู่
ก็ออก
ก็สั่นบานคนตัดแต่ว่า
โอ้ยแมนแท้เลยครับ
เออ
ตัวเข้าแล้วมีอีกต่างหาก
อย่าเอาความจริงมาพูด
เลยกับสนิมพันปี
ครับ หมุนหมุนเท้าหมุนเออ
อืม อืม
มันยังเออเดี๋ยวนี้
เอาเอาเลือก
พยาพันธ์ใช้กล้องเจ้าอะนะ
เลยที่เลือกตกใจเลย
ฮะ
ไหนครับ
กล้องเจ้าอยู่ไหน
เออในกล้องเจ้าอยู่ใส่
ยังไม่มีครับ
เอ้า
ตั้งตั้งไว้ในใส่กระเป๋าเพื่อนเพื่อน
อะไรเพื่อน
โอ้นั่นก็สดอยู่ลูกเดียว
มามามา
เอามานี่มาเขาถือให้มานี่
อืม
อืมอืม
เอาไปคุณต่อ
มาเอาทางนู้นมาป้า
อะไรป้าพอแล้วป้าไปต่อ
อืม
เอาตัวหน่อยก็ได้เอาหน่อย
พี่เต็มโอ้ยพระเจ้าเลยเนาะ
พี่น้องเอ้ยจะถ่ายคลิปทั้งที
พื้นที่เต็มเลยนะ
พื้นที่เต็มอีกแล้วลุงพันธุ์
ของบ้าน
เฮ้
เฮ้ยโอ้ยกล้องใหม่มากล้องใหม่มา
ยไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
ไหนดูหน่อย
ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในที่สุดนะคะตำนะ
สามชั่วโมงเลย
ในที่สุดนะคะ แกง แกงหมูใส่ฟักทองนะคะ ก็
ซ้อมซ้อม
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาต่อ
นะ ทำบุญนะ
มาต่ออันนี้อีกนะคะตำถั่วนะคะ เย็นนี้ จะตำถั่วให้
พอได้ใช้อยู่
ฝั่งนู้นก็เฮลั่นนะคะ ฝั่งนี้ก็ตำตำ
จ้า
จ้าอันนี้คือใหญ่
นี่ก็ พี่จะบอกแก
ตกห้องน้ำ
เออ
ต้มไข่นะ
เอาไป
บ้าน
ครับ
แล้วก็
มันไม่สุกบ่ ว่าจะบ้านต้มมันไม่สุกบ่มันเป็นอะไร
ก็จะเสียงดังกบเสียงห้องน้ำที่เขาทำกันอยู่นะคะทุกคน
ไปแล้ว
โอ้โหข้าวเลย
เอาอีกทีนึง
เร็ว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 
หมดแรงมาแล้วค่อยน่ะ
เอ้ยอย่าหมดแล้ว
เป่าใช่ไหม
แม่จ๋า ดิ โอ้
อ้าวหมากระเฮาพ่อหมาบาทนี่
หมาเห่าแล้วตอนนี้
มากะเฮาไป
เออเออ
พูดค่ะอย่าพูดค่ะ
อ้าวอ้าวทีมเชียร์ก็เชียร์
ไม่ได้เสียหรอกว่าเสียธรรมดาเนี่ยเสียครบเสียงอยู่มาจาก
เร็ว เอ๊
เออในที่สุดก็สำเร็จ
แล้วเราก็เรียบร้อย
ในที่สุดเราก็เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะคะโอ้โหลุ้นจนแบบ
ได้สามนาที มา
ตำแตงกับย่า
ใส่สามส้มเลยนะคะ
โอ้โห
มะกอกแน่มะนาวแน่
อย่าบอกนะมีมะขามต่อนะ
อืม
บอแล้วก็ แล้วก็มีอันนี้อีก
โอ้โห
มะกอกอีกบาทนี่
ตำถั่วครับพี่น้อง
ตามด้วยปลาร้านัว
โอ้ปลาร้านัว อ่ะนี่นะคะ
อ่ะช่วงใส่อันนี้ถ่ายไหมอย่า
โอ้โห
ใส่สิไม่เห็นเป็นไรเลยใส่มากอร่อยมากใส่
เหรอ
เออ
น้อยอร่อยน้อยมา
อันนี้คือน้ำตาลนะคะ เอฟ ซี
เออ
น้ำตาลชัดๆโอ้โหดู
น้ำตาลชัดๆลีลายอก
กินกับไข่ต้ม
บ่
หมูกรอบเข้ากัน
เหรอ
นั่นไงต้มไข่ไว้สี่ลุย
เหรอ
เออ
ย่าหนูเนี่ย อ๋อ
มันรู้เลยเนาะ
อุ้ยน้ำลายไหลเฉยเลย
อืม
เหรอ
เออ ดูมันไม่เห็นต้องใช้ตัวนี้
จะทำให้มัน ย่าเขาตั้งไว้เองนะก็เออค่อยไม่ได้
บอ เออ
มันไม่เห็นแล้วไม่ได้ดูเลย
ตั้ง
อืม
ตั้งไว้แล้วก็อ่ะ
โอ้โหสีน่ากินมาก
เอา
อ่ะซิมซิมบัดนี้
เอาชิมชิมชิม
ชิมเลยชิมเลย
อืม
โอ้ชิมไม่ได้ค่ะ
โอ้ยไข่ต้ม
อ่า
โอ้โหพี่น้องอ่ะนี่นะคะ
ต้มแล้วต้มมันร้าย
เดี๋ยวไปเอาจานมา
อาจะใส่อะไร
มัน
เออ
ให้จ้า
ลวกอยู่บ่
หืม
เออ เนี่ยไข่ต้ม
เอาตามก็ได้
มันยังอีก
นี่
ตำถั่วเสียวสร้าง
เอาพี่น้อง
อันนี้
เอ
เสียวในสั่ง
อะไรเนี่ย โอ้
อ
อื
แกงบักอึ
โอ
ม้
มีเครื่องดื่มสปอนเซอร์โชว์ด้วย
พี่แอนเมนูโปรดพี่แอน
ไปอะไป
ฮะ
เมนูโปรดพี่แอนเลยนะ
แกงฟักทองว่ะ
อืม
แมน
ตอนก่อนสว่าง
ไอ้มันน้อยมามื้อหรือวันเจะโทรถามเขา
อ่ามามาเอิญ
มาน้ำพือ
มาน้ำเขาอัน อันนั้นละเน่เน่นมามือนี้บ่ เขาว่ามามืออื่น
ยังมาเมื่ออื่นแค่เดียวนะ
มามืออื่นเขาก็มาพร้อมอันนั้นนะ
ไอ้สาวถึงแมวโคนเลยพาไอ้สาวไปฉีดยาก่อนอื่นเป็นไงวะ
ตามพร้อมไปเอ็มมิน
แมวเหรอ
จัก ฉีดยากันคนนี้
แล้วก็ยะ
โอ้ยแมวควรมันหมากัด
โอ้มันเป็นมันประแตน
ออ
ไปยุ่ม
ประคองมันมากเลยนะ
กว่าได้เสียงกันนะ
ไปยุ่มคอสาเออเอาออกอยู่
มันเป็นมันเนี่ย
ทองมัน
เออ
พักทองมันกับมันค่ะ
นี่ไงเรามาชิมแล้ว
ขึ้นมามา มันเป็นมัน
มันไหนต้องเอาเพศของหวาน
บดเนอะ
เดี๋ยวเนี่ยยังอยู่พอ
อืมเอาลูกใหญ่ไปบด
เหลืองไปเถอะ
อืม
ต้มไข่กับตำมะทั่วป่ะ อืมพอดีอ่ะ
คือตำทั่วเป็นเมนูให้คู่กับไข่ต้มได้
บอก
เข้าไปตามร้านอาหารมันจะมีเลย
อ๋อ
ตำถั่วไข่ต้ม
อย่างนี้เราต้องปลูกถั่วเยอะๆเนาะ
อืม อร่อย
แล้วปลูกก็ยังคะ
เริ่มปลูกแล้ว ปลูกไม่มีปัญหาปัญหาตอนทำค้างนี่แหละ
อืม ให้มันขึ้นงอกก่อน
อืม
เอาป้ายปักไปหน่อยไปนี่แปลงถั่วนี่แปลงอะไร
อืม
มันก็เป็นคอนเทนต์ในการที่เราทำ
อืม ไม้ไผ่กัน ไม้ซุงไม้ไม้เสานั่นละ
วันนี้ปลูกผักอะไรตั้งป้ายไว้เลย
เสาตุงนั่นนะ
อืม
อืม
เสาเสาที่อันเฮามาเอาตุงออนนั่นละเสาไม้ไผ่นั่นละพอดีผ่าพอดี
ไปดูดินมันก็เหมือนดินในนาเราเนาะที่เขาปลูกอะเนาะ
อืม
เอาใหม่ก็ได้อยู่เนาะ
เขาก็เสื้อฝุ่นขี้โม่ขี้กวาง
ตั้งป้ายใหม่
อืม
กิ่งไม้อะไรมาปักได้หมดเลยอ่ะ
ใช่มันขึ้นเลย
ไปไม่ต้องไผ่เนาะ
เอาก็เฮ็ดสูงหรือเฮ็ดต่ำแค่นั้นละ เฮ็ดเป็นอุโมงค์
เอสสูงเอสสูงไว้เนาะรัฐบาลเนาะ
อืม
มามันละยาวตรงจุดมองแน่นี่ จะให้ป้าดู
สามสิบบาทอะป้าเออเขาเขาเขาขายถูกกว่าคนเยอะ
ใครอ่ะ
เนี่ยเนี่ยไปซื้อมากับยา
นี่สิบบาทนะ
อืม
อืม
ที่บ้านไปเลย
เออสิบบาท
เขาทำแบบว่า
แล้วก็แบบตรงพร้อมแล้วก็งามพร้อมมันเนี่ยไม่ได้ฉีดยานะ
ตรงมากเลยดูดิ
มันสูงแฮง
แถมมะนาวพร้อม
แล้วลูกมัน ห้อยออกมา
อืมอืม
หน้านี้เป็นหน้าขายผัก
เดี๋ยวจะทำให้
ของแข่งกัน
ทำให้แบบ สวนผักเราอะสมชื่อที่เขาเรียกว่าคุณนายสวนผัก
อืม
อย่าอย่า
ทุ่งนาทุ่งหนึ่งต้องเต็มนะแปลงผักให้เต็ม
อืม เออ
แล้วพอเราถ่ายมามันจะสวย
อืมแต่เพื่อนค่อยบอกว่า
ทำเล็กทำน้อยก็ทำไปเถอะแบบแปลงเล็กน้อยแปลงสั้นๆก็ได้
อืม เออ
อืมใช่
ให้มันเต็มทุ่งนาน่ะพอเวลามันขึ้นมันจะสวยนะเวลาถ่าย
ค่อยแบ่งพื้นที่ให้เพื่อนค่อยแล้วเพื่อนค่อยว่าจะหว่านผักเสี้ยนเต็มเลย จะหว่านผักเสี้ยนแล้ว
เฮ็ดสม
จะเอามา
เมนูที่ง่าย
บักเสีย
หว่านแล้วจะผสมปุ๋ยแล้วให้เพื่อนรดน้ำให้
ที่สุดก็คือผักเสี้ยนนะป้า ลุงพันธุ์
คันสมบัติเสียนะบ้าง
เออ
เราก็เอาโอ่งเอากะละมังมาก็ ค้านขายเฉลยเพื่อนเออ
เอาตอบไว้
ค่อยดูที่เบิ่งเนาะ
มันเป็นสิบนาทีแล้วป่ะเดี๋ยวมันอ้าวสิบสี่วิ
ก็เลย
โอ้ยคุยมา
กินจนอิ่มแล้ว
ไปไปอันเอ็ดแล้วมึงมือสาวนี่ล้างถ้วยล้างถ้วยแล้วมึงสต็อปไว้ได้ไปล้างไว้
โอ้ ดูหางงานมาจอยเนาะหมดแล้ว
ล้างถ้วยอีก อ้าวมันไม่ได้เดี๋ยวจะสต็อปไว้ล้างถ้วยแล้วพอมาเบิ่งมันสต็อปไว้ก็ล้างไม่เท่านั้นแล้วมันไม่ได้
ปวดโผแล้วไฟกระไดหันมาไปสิบสี่วิคือเก่าอยู่ บริการบริการทำไมเนาะ อุ้ย เขาจะคลิปกูนี่แหละใช้ไม้อยู่บนแห่งพดโผ